ตรงนี้เขาก็จะไปต่อกันเรื่อยๆนี่ค่ะแถวนี้ก็จะเป็นป่าแบเห็นไหมคะต้นแบขึ้นแล้วนะคะต้นแบเบอรี่นะคะกำลังเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะเริ่มเขียวกำลังแทงยอดตรงนี้เป็นเป็นที่บำบัดน้ำนะคะเป็นแหล่งบำบัดน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำดีกลับขึ้นไปใส่ได้อีกนะคะเนี่ยค่ะสถานที่บำบัดน้ำเสียทำให้น้ำดีกลับกลายเอ่อทำให้น้ำเสียเนี่ยกลับกลายเป็นน้ำดีกลับเข้าไปใส่อีกแล้วค่ะเดี๋ยวส่วนแม่น้อยจะถ่ายเบิงจากด้านหลังนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสนามกอล์ฟนะคะเป็นสนามกอล์ฟนี่คือทางกลับบ้านคิดว่าพ่อใหญ่ต้องผ่านทางโบสถ์แน่นอนแม่นี่หลีบ้านแม่น้อยทางหลังบ้านเป็นโบสถ์นะคะนี่คือหมู่บ้านของแม่น้อยเนาะค่ะที่จริงถามว่าย่างไปหากันได้บ่ระหว่างบ้านน้องชายไปบ้านน้องชายไปบ้านลูกชายบ้านพี่ลูกสาวไปบ้านพี่สาวได้ค่ะย่างได้นะคะมันอยู่อ้อมๆกันนะคะเป็นวงกลมนะคะเส้นทางนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะต้นแบเห็นไหมคะต้นแบอยู่ใต้ต้นสนนะคะมันเริ่มแทงยอดออกมาแล้วนะคะอีกบ่กี่เดือนพี่น้องเขาก็ได้มาเก็บกันแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะเห็นโบสถ์นะคะค่ะโบสถ์กับหลุมฝังศพต่างๆเหมือนกันค่ะหลังบ้านแม่ไหย่น้อยนะคะนี่คือโบสถ์หรือหลุมฝังศพต่างๆนะจ๊ะโอ้ตรงนี้เป็นโบสถ์ใหญ่แล้วก็เป็นเป็นสุสานใหญ่เติบนะคะมากมายนะคะด้านในเป็นโบสถ์นะคะถ่ายในรถนะคะมันก็จะบ่เห็นอย่างไรส่วนลงไปนี่ก็จะเป็นนะคะเป็นทะเลสาบเหมือนกันค่ะทะเลสาบมันจะอ้อมกันอยู่นะแล้วก็จะถึงบ้านแม่น้อยแล้วนะคะเราก็จะถึงบ้านแม่ไหย่น้อยแล้วนะคะนะคะทางเข้าคนมาไหว้กับทุกมือนะคะเกือบทุกมือมองจอดรถนะคะเดินเข้าไปเนี่ยค่ะถึงแล้วหลังบ้านแม่ไหย่น้อยนะคะแต่ว่าพ่อใหญ่สิพาเขาฟังไหนคุณปรีจะเข้าฝั่งไหนก็ไม่รู้เข้าด้านหน้าไม่เข้าด้านหลังโอเคด้านหน้ากับด้านหน้านะคะส่วนด้านนี้ก็สิเป็นสนามกีฬานะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเหมือนบ้านหรือว่าเป็นหอประชุมนะคะให้เช่าจัดงานวันเกิดได้โมมีหน่อยเคยจัดไว้ในนี้นะคะมีเครื่องของครบตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนเนาะค่ะเป็นโรงเรียนนะคะบริเวณนี้ก็เป็นโรงเรียนแถบนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะคะนี่คือรถเมล์คันที่แล่นรอบบ้านแม่ไหย่น้อยนะคะจะออกทุกหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงคันหนึ่งน่าจะประมาณนี้นะคะแต่ก่อนนี่แล่นแล้วก็หยุดไปแล้วก็เพิ่งก็กลับมาแล่นใหม่นะคะแล่นแล่นจากในเมืองอ้อมมาบ้านแม่ไหย่น้อยแล้วก็ไปบ้านลูกชายพ่อใหญ่แล้วก็ไปวนกลับมานะคะวนมาบ้านแม่ไหย่น้อยแล้วก็เข้าในเมืองนะคะเป็นมันแล่นเป็นวงกลมนะคะนี่ค่ะโรงเรียนเขาเลิกหมดแล้วเนาะเข้าบ้านเราแล้วนะจ๊ะกลับเข้าบ้านเฮา พี่น้องเฮารออยู่นะคะ ยังมีงานที่จะต้องทำนะคะ ต้องใส่หลอดไฟลองเบิ่งว่าซื้อมาแล้วมันใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปพบกันที่บนบ้านนะจ๊ะรักนะ จุ๊บจุ๊บ